วันนี้มีโน้ตบุ๊กตัวเทพในอดีตมาโชว์ตัวนะครับผมตัวนี้เมื่อก่อนราคาหลักแสนเลย เดี๋ยวเราจะมา test เกมให้ดูกันว่ามันยังเล่นเกมในยุคนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Acer Predator TRITON นะครับผม เมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูงมากๆเลย พอดีวันนี้เราไปคุ้ยห้องเก็บของแล้วเจอนะครับหมดระวางไว้นานแล้ว เลยเปิดมา test ให้ดูสักหน่อยว่าเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับคีย์บอร์ดจะเป็น RGB เลยนะครับผมน่าจะเป็นยุคแรกๆที่มี RGB เลย นี่แล้วก็ touchpad จะอยู่ข้างบนนี่ตรงนี้นะครับ เราสามารถขยับเมาส์จากชุดนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะมองเห็นการทำงานของพัดลมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งไอตัวพัดลมอ่ะเปลี่ยนสีไฟได้ด้วย ให้ดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ จะเป็น i7 7700HQ นะครับผมตัวแรงในอดีตนะครับ จับคู่กับการ์ดจอ GTX 1080 Max Q นะครับ ตัวนี้อย่างแรงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test เกมให้ดูกันว่า Delta Force จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เป็นเกมในยุคนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Delta Force แล้วนะครับผม โอ้ตัวนี้เป็นด่านใหม่ด้วยที่ผมยังไม่ทันได้เล่นเลย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มเกมมาดูเรื่องของการ setting ก่อนนะครับผม ในส่วนของกราฟิก ตัวนี้จะได้เป็น medium นะครับ เท่าที่ผม set up ไว้ ภาพก็จะประมาณนี้ ช่วงที่ลุยควันเมื่อกี้ frame rate drop เล็กน้อยนะครับ 60 เหลือประมาณสัก 55 เดี๋ยวลองดูช่วงที่ยิง แต่เมื่อกี้ช่วงที่ยิงนี่ก็ไม่ได้มีอาการกระตุกอะไรนะครับผม แต่เวลาหมุนเร็วๆเนี่ย frame rate ก็ไม่ได้ drop อะไรนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย อันนี้ผม test ในห้องแอร์นะครับผม ตัว CPU ทำงานอยู่ประมาณสัก 40% ถึง 50% นะครับ ความร้อนขึ้นมาที่ 80 องศา ในส่วนการ์ดจอเนี่ยทำงานอยู่ที่ 30% ความร้อนอยู่ที่ 60 เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าใหม่ดูนะครับว่า frame rate มันจะได้สูงกว่านี้ไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นรอบที่ 2 ที่เราตั้งค่าเป็นแบบ High แล้วนะครับผม เออ ภาพสวยขึ้นเยอะเลย frame rate ได้อยู่ประมาณสัก 90 เฟรมนะครับ จริงๆผมอาจจะลากได้ถึง ultra ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย แต่จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ผมตั้งค่าปุ๊บเนี่ย ความร้อนขึ้นสูงเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมจากการ test ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมค่อนข้างดีเลยแหละ frame rate ค่อนข้างนิ่งนะครับ ถ้าเรา fix ค่าให้มันเป็น 60 เฟรมเนี่ย ลื่นๆ เล่นได้สบายเลยนะครับ หรือถ้าเผื่อใครอยากให้โหดกว่านี้ก็ปรับให้มันเป็น unlimit ได้เลยนะครับผม แต่จากที่ลองนี่เล่นได้สบายเลยตัวนี้ เดี๋ยวไว้จะลองหาตัวอื่นมาลอง test ให้ดูนะครับ โอเคครับ